คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่ 17 ครับ เมื่อวานนี้คงมีเศรษฐีใหม่มาแล้วนะ ไม่ได้พบกันสนานครับ โอเค วันนี้เราอาจารย์หลังจากทำสูตรรัฐบาลไทยไปผ่านไปนะครับ ก็มีเวลาพอสมควรแล้วก็มาเจาะลึกฮานอยธรรมดากันดีกว่าครับ กลับมาเช่นเดิมนะครับ หลังจากหายเงียบไปพอสมควร ฮานอยธรรมดา วิธีการเจาะลึกในแนวนี้แนวใหม่ครับ ลองดูเปลี่ยนแปลงนิดนึงครับ จะได้ไม่เบื่อนะครับ ใช้วิธีการ เทคนิคแบบเดิมครับ แต่เพียงแต่เราเพิ่ม ลักษณะของการนำเสนอแบบใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นที่อาจารย์วางไว้อยู่ในไลน์กรุ๊ปนะครับ โดยเป็นตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์ทางคอมพิวเตอร์นะ ใช้สูตรมาครบ 7 ตัวนะ3ตัวบน แผ่นนี้ก่อน สูตรมาครบ 3 ตัวบน 7 ตัวทั้งหมด 100 สูตรครับ ใช้คอมพิวเตอร์ประมวลผลเทียบชนเป็นบิน100สูตรนั่นแหละครับ เป็นบิน100สูตรนะ ผลการเรียงลำดับตัวเลขได้ดังนี้ครับ จากมากไปหาน้อยหมายถึงว่าเปอร์เซ็นต์ในการเทียบชนแล้วจาก 100 สูตรที่ถูกต้องนะครับ เราจะได้เลข 2 เลข 8 เลข 7 เลข 4 เลข 3 เลข 6 เลข 9 เรียงตามลำดับเปอร์เซ็นต์จากมากไปหาน้อยซ้ายไปขวามือ เพราะฉะนั้นเลข 2 กับเลข 8 จะมีเปอร์เซ็นต์มากที่สุด อาจารย์ก็เลยจับมาเป็นเลขวิ่ง 28 28 เพราะฉะนั้น 28 เอา 28 เป็นตัวหลัก มาจับเป็นคู่เราจะได้เป็น 28 27 24 23 26 29 ตัวที่เน้นคือ 28 กับ 23 อีกชุดหนึ่งคือชุดเลข 8 เราก็จะจับได้เป็น 87 84 83 86 89 โดยที่เป็นมีตัวกันเป็น 74 73 43 ไอ้นี่คือเต็มชุดชุดใหญ่ ถ้าจะชุดเล็ก นะครับ น้อยชุดเราก็ เน้นไปที่ตัววงกลมสีเหลืองนี่แหละครับ 28 23 87 86 77 สำหรับท่านที่ชอบเลข เบิ้ลนะครับ เรามีการไว้ที่ 22 กับ 88 สรุปนะครับ สรุปเดี๋ยวคราวนี้ เราก็จะสรุป อย่างนี้ครับ ลองติด แนะนำได้นะครับ วิธีการนำเสนอแบบนี้จะเป็นยังไง ฮานอยนะครับ บน วันนี้วันที่ 17 ครับ มีนาคม 64 สรุปตัวเน้นๆนะครับ เราจะวิ่ง 28 ครับ ตัวกันคือ 22 กับ 88 ตัวเน้นอาจารย์เขียนแค่ตัวเน้นนะครับ 28 2 3 8 7 8 6 7 4เรียบร้อยครับอันนี้คือชุดบน เดี๋ยวเราไปดูชุดล่างต่อกันเลยครับ สำหรับชุดล่าง ชัดไหมครับ ขยายนิดนึงโอเคครับ ชุดล่าง ลักษณะเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับใช้สถิติล่าสุดถูกต้องมา7งวด ใช้สถิติ7งวดนะครับถ้าไปย้อนดูจะได้ตรงกัน คำนวณ7งวดย้อนหลังทั้งหมด100สูตรที่ถูกต้อง มาเทียบชนกันผลปรากฏว่า อันดับที่เปอร์เซ็นต์มากที่สุดนะครับจะเป็นเลข8เลข4เลข8ครับ รองลงมาก็4 2 3 6 3 9 6 7 8 4 2 3 9 6 7เพราะฉะนั้นเราจะเน้นไปที่8กับ4 2ตัวแรก เป็นตัววิ่งครับ จะเป็นคู่ต่อมาก็เป็น8 4 8 2 8 3 8 6 8 8 9 8 6 8 7เน้นไปที่8 4กับ8 9ชุดเลข4จะเป็น4 2 4 3 4 9 4 6 4 7เน้นไปที่42กับ46ส่วนตัวกันนะครับ2 3 2 9 3 9เน้นที่23ครับ นี่คือ2ตัวล่าง นะครับ แต่สำหรับท่านที่ชอบสูตรแบบคำนวณมือนะอันนี้ก็คือคำนวณมือนั่นแหละครับปีกย่อยแต่มันต้องใช้100สูตรอาจารย์ก็เลยเทียบชนกันด้วยคอมพิวเตอร์มาให้ ถ้าคำนวณมือทีละสูตรนะครับ ก็ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งอีกแบบหนึ่งนะครับเราลองมาดูแบบนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ผลสรุปเลขล่างเรียบร้อยครับ เน้นวิ่งไปที่84นะครับชุดล่าง อันนี้คือบน ต่อไปชุดล่าง เราจะวิ่ง4กับ8 8กับ4นี่แหละครับ แล้วก็จะเน้นไปที่4 4 8 8นะครับเน้นที่8 4 8 9 4 2 4 6 2 3เรียบร้อยครับ นี่คือ กรอบเรานะครับเจาะลึกมาแล้ว คัดเลขเน้นมาแล้วสำหรับฮานอย ธรรมดานะครับ เลขบน กับเลขล่าง 17 มีนาคมวันพุธวันนี้ครับ เน้นวิ่งเลขบนนะครับที่ 28 เน้นเลขเน้นก็ 28 23 87 86 74 ครับ ส่วนชุดล่างขอเน้นไปที่ 8 กับ 4 ครับ 84 89 42 46 23 อย่าลืมครับท้ายนี้ก็พบกันได้นะครับที่ Line ID นี้นะครับ ใครอยากเข้ามา LINE กรุ๊ปแผ่นเมื่อกี้นะครับ มีครบหมด ทั้งฮานอยธรรมดาฮานอย VIP ฮานอยพิเศษ แล้วก็ 4D นะครับ รวมถึงสปป.ลาว สลากกินแบ่งรัฐบาล แอดไลน์มาที่ KTV 999 ครับ ฟรีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย